โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม heroes of newerth หรือว่าเกม HON กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Riftwalker ผู้เดินผ่านรอยแตกช่องว่างแห่งความแตกร้าวนั่นเองซึ่งอันนี้เป็น <laughs> ผมคิดขึ้นมาเองนะว่าคำว่า rift แปลว่าแตกร้าวรอยหรือว่ารอยแตกครับผมส่วน walker ว่าคนเดินใช่ป่ะง่ายๆเลยก็วันนี้มาในร่างอวตาร possessed riftwalker นั่นเองครับผมซึ่งแปลว่า riftwalker ที่ถูกครอบงำเหมือนว่าถูกสิงอยู่จะเห็นนะว่าเนี่ยมันมีเส้นเลือดแปลกๆอันนี้ผมก็เป็นการเดานะครับมันโดนอะไรสิงสักอย่างนั่นแหละอารมณ์มัน parasite สิงอ่ะ
Another mystery to unlock.
เออมันไม่เหมือนตัวร่างปกติที่เป็นผู้หญิงสาวเนี่ยครับผมเนี่ยดูดิ เหมือนจะโดนสิงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็มาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมสำหรับ skill หนึ่งของฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็เป็น
Soon I will
อีกหนึ่ง skill ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างใช้ยากนะแต่ว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างดีในการต่อ combo กับเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนนะครับผมอย่างเช่นชิปเปอร์เงี้ยผมใช้ skill หนึ่งมันก็คือการดูดมาพอดูดปุ๊บชิปเปอร์วาง ulti ไปก็ combo อะไรว่าเป็นเบเฮมอส แม็กมัดก็ได้ combo ได้ทุกตัวแหละเอาง่ายๆอ่ะแต่ว่า skill ไหนจะมีประสิทธิภาพมากก็เท่านั้นเอง Cascade Event หรือว่า ช่วงเวลาแห่งน้ำตกอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่า Cascade แปลว่าน้ำตกหรือว่าคล้ายๆกับน้ำตกอ่ะประมาณนี้ป่ะอีเวนต์ก็แปลว่าเหตุการณ์สำคัญ ก็สำหรับ skill นะครับผมจะเป็น skill หนึ่งกับ skill สาม skill สองผมคิดว่ามันยังไม่ค่อย work อ่ะผมก็เลยไม่อัพ เนี่ย Share Existence ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วผมก็แปลไม่ผิดด้วยที่ผมก็ เดาจากความรู้ที่มีมาแปลว่าอะไรการ แบ่งปันระหว่างความมีชีวิตนั่นเองอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ชัวร์เท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยเก่งสำหรับ skill สามนะครับ Ripple การเผาไหม้แห่งรอยแตกเหรอใช่ป่ะ เนี่ยผมก็เป็นฮีโร่ตีไกลหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวลองยังไม่ใช้หรอก skill มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยใช้ตอนเวลเยอะมันจะโหดมาก
Another mystery to unlock.
ก็ผมจะเน้นอัพเป็น skill สามนำนะครับ skill สองผมจะยังไม่อัพนะถึงแม้ว่ามันจะ slow ก็จริงแต่มัน slow ได้แค่ตัวเดียวเองอันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลองดูไปเรื่อยๆนะครับแต่น่าจะ slow ได้แค่ตัวเดียวหรอมั้งใครที่เล่นบ่อยๆคงรู้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเหมือนกันตัวนี้ก็ พอศึกษานิดๆหน่อยๆแล้วค่อยมาเล่นนะครับ โอเคผมว่าเป็น skill สามเลยแต่ว่า skill สามมันก็พอแรงแหละแต่ว่ามันจะแรงได้ถึงที่สุดมันต้องทำให้อีกฝ่ายนั้น ยื่น อยู่ระหว่างที่ skill สามมันแสดงผลให้นานที่สุดนั่นเองนี่ครับผมจะลองดู ปึ๊บปึ๊บเห็นปะเนี่ยมันโดนแค่ทีเดียวเองเห็นปะ damage มันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆก็เยอะสุดก็สองร้อยถ้าโดนเต็มๆอ่ะแต่ว่ามันจะบวก damage แรกไปประมาณสัก หนึ่งร้อยก็มันสามร้อยเงี้ยแต่ว่าใครจะบ้าไปโดนเต็มๆวะไม่มีหรอก ถ้าไม่โดนติด stun หรืออะไรสักอย่างอะนะ ผมจะจะตายปะเนี่ย ไม่น่าตายหรอก
Opportunities will not
จริงๆผมว่าผมฆ่าได้เลยเนี่ย ดูจากทรงแล้วอะ เฮ้ยเออโอเคเรียบร้อยครับผม <laughs> เป็นการวัดดวงจริง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตายหรือเขาจะตายแต่ผมลูกผู้ชายว่ะ เฮ้ยมันต้องลองป่ะ ผลสุดท้ายผมก็ชนะมาได้ จริงๆเมื่อกี้ผมแอบคิดนิดนึงตายวะตายวะ <laughs> สุดท้ายก็ชนะครับผมแต่แต่ฟีนมันก็โหดนะ ยืนวัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
Infernal power
ดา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 เดี๋ยวโหโหโห
No.
เอางี้เลยเหรอ
หายไป
เคได้ขวดแล้วผมก็อุ่นใจยิ่งขึ้น เดี๋ยวรอ ulti เดี๋ยวลองดูว่าจะโหดแค่ไหนครับผมสำหรับ ulti นะครับ มันจะเป็นการที่เราเลือกช่องว่างแล้วก็เลือกพื้นที่ที่หนึ่งนั่นแหละ แล้วก็กระโดดไป กระโดดไป ulti นั่นเอง ไอ้ skill ulti ของเรานี่ชูเงินเฮดกันไม่ได้นะครับ เป็น skill ที่ อารมณ์ประมาณไงดีจะบอกไงดี เป็น skill ที่แต่มันต้องใช้เวลาไล่ดิประเด็นอะ
See more.
อืมมันใช้เวลาไล่แล้วก็ต้อง รออ่ะ มันต้องหาจังหวะแล้วก็ไล่ไปอย่างเงี้ย ซึ่งมันยากมากที่จะโดนถ้าเขาไม่วิ่งออกไปอ่ะนี่ไงแล้วมันโดนว่ะนี่ครับผมก็ stun นานพอสมควรนะครับผมสำหรับ skill ulti ตัวนี้สองวิทุกเวลเลยนะสองจุดห้าวิด้วยเผลอๆ
Knowledge is not gained by staying in safe
ก็เป็นอีก ulti หนึ่งที่โกงโกงมากทะลุชูเงินเฮด คือยังไงก็ stun แน่นอนนะครับผมถ้าโดนแล้วถ้าออกคาถาฟ้าคือการที่เราจะสามารถที่จะนำอีกฝ่ายเข้ามาในพื้นที่เราใช้ skill ได้ด้วย ปกติมันจะเป็นการอ่า ใช้แบบไงเดียแป๊บนึงนะ ผมซื้อของก่อน มันจะเป็นการใช้แบบกระโดดไปเห็นอย่างที่เห็นนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเอาคาถาฟ้าอย่างเงี้ยซับเดอะมาสเตอร์มันจะเอาอีกฝ่ายกลับมาที่เรายืนอยู่ด้วย ก็เป็นการสร้างพื้นที่ที่ดีให้กับทีมของเราได้ครับผมเดี๋ยวมา เล่นบนดีฟ้า โอ้โห
ระวัง
หนีได้ทุกตัวเลยวะเอาได้ปะโบกได้ปะ มันหนีได้ทุกตัวเลยอะทำไงดี เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิ เดอะดักเดอะดัก เอ้ยเอาแม็กมัดก็ได้มันโง่มาแล้วอะ เนี่ยผม ปึ๊บเรียบร้อยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย เจ้าเจ้าผมก็ใช้เป็นเสียงแอนนาครับผมเย็ดเปียกเย็ดเปียดเย็ดเปียด โอเคผมจะออกอะไรดี ผมจะออกเป็นรีมานาแล้วกันครับผมแล้วก็จะออกเป็น
ระวัง
Dreamed of.
Icon of the Goddess อีกทีหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น rune ล่างนะเพราะว่า rune บนมันไม่เกิดให้อ่ะ
Important.
rune นี้ถ้าเป็น rune จริง อย่างเช่น rune haste อะไรพวกนี้ครับผมเวลาที่เราไม่ได้เก็บอ่ะมันจะไม่เกิดอีกข้างหนึ่งมันก็จะคงอยู่ permanent อย่างนั้นแหละถ้าไม่มีคนไปเก็บนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น rune ปลอบใจอ่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเก็บแต่ว่าเราเก็บ rune จริงไปแล้วอ่ะยังไง rune มันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว rune ล่างเก็บไปยังวะไม่น่าจะมีคนเก็บมั้งเพราะว่า refreshment ข้างบนไม่เกิดนี่ไง double damage ก็เป็นเทคนิคการดูง่ายๆครับผมว่าเฮ้ยมีคนเก็บ rune ไปหรือยัง เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นั่นเอง แล้วเหมือนจะมีการ warp เข้ามาข้างบน Dungeon Master ไอ้ผมฆ่ายากอยู่ไอ้ตัวเนี้ยแต่จริงๆมันก็ฆ่าได้แหละฮะผมใช้ ulti โดนอ่ะแต่มันยากไงผมต้องไปยืนหาพื้นที่ใช้ ulti แบบไม่ใช่ยืนตรงๆแบบโง่ๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่เห็นผมไล่ skill จริงๆมันก็เป็นไปได้แหละแต่มันเป็นไปได้ยาก
My power grows.
<laughs> ยืนยืนเนี้ยมันยืนยิง creep อยู่ผมไปยืนไล่ skill ulti มันก็วิ่งไปแล้วอ๋อ โดนตายไปไปไปบ่อนแล้ว
Press on.
เรียบร้อย Engineer นี่อ่านเกมขาดเนี้ยแต่มันก็ปกตินี่หว่า
My power grows.
เขาจะไปเก็บ rune แต่ว่าส่วนใหญ่ มันจะ
I need to see more.
หว่าใส่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนมา
Soon I will know what mortals have only dreamed of.
ต้องไป gank ผมฮีโร่ตัวนี้มัน ต้อง gank มันต้องไปกับทีมอ่ะ มันต้องไปกับทีมจริงๆอ่ะ
What new wisdom will this strange dark place impart?
มาเอาริมานาดิ มันไม่เดินมาหาผมผมไม่รีก็ได้
Power is all important.
ไปข้างล่างดีกว่าจริงๆมันควรจะเป็นตัวตามมากกว่านะผมว่าตัวเนี้ย แบบให้เพื่อนเปิดไปก่อนเรา skill ให้โดนให้หมดอะไรเงี้ย ตาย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 อยู่ตายอยู่
Gained by
ulti ulti ก็ตายแล้ว เอาดิ เหมือนมันจะรู้ว่าวะนี่ผมก็ไม่รู้อะแต่มันไม่รู้อะแล้วมันก็ไปหวันแน่นอน เฮ้ยยังไงเนี่ยเอ้ยโอ้โหเท่มากอ๋อแต่วิ่งไปโดนไอ้นี่ <laughs> วิ่งไปโดนอะไรหลุมของผม
What new wisdom will this strange dark place impart?
แน่ใจนะ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยดังเก้นมาดังเก้นมาเต๋อเอาดิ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 
I need
โหแต่จริงๆดังเก้นมันหลบไอ้นี่ ulti ได้นะ แค่กระโดดก็หลบได้แล้วอะ อ่าแล้วยังไงถ้าทางจะไม่ดีเลี้ยวไอ้มาเยอะนะเว้ยข้างหลังเข้า โหแต่ผมมี double อยู่แต่มันน่าจะไหวรู้แล้วมั้ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่หวั่นแม้วันมาอ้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 าชิบหาย จะตายไหมนะมันเห็นผมนะเว้ย โอ้ยโดน skill ไอ้สามฟิน skill สอง skill สามไม่รู้ว่ามันยิงติด stun พอดีอ่ะ งั้นผมอาจจะรอดแต่มันก็ยากแหละโดนไอ้ม่วงๆอยู่อะ อะไรก็ไม่รู้ ผมน่าจะถอยตั้งนานแล้วไม่น่าจะไปเดินบ้าอ้าวยังไงอะไรเกิดอะไรขึ้น wind walk ครับผมอ้าว อ้าวไม่มีดัตมาด้วยจะฆ่าเลวิแนนโดยไม่มีดัต
Knowledge is not
ไอ้ warp ไม่ได้นี่หว่า
staying in safe.
ขายทิ้งไปเลย ม็อบเป็นนี่แล้วกัน เพิ่มเลือดให้ตัวเองหน่อย
Infernal power
โอเคแล้วผมจะใช้เป็นรองเท้าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ซื้อผิดเอาเป็นรองเท้าอันนี้มาก่อนละกันนะครับผมว่าเราจะเน้นวิ่งอย่างเดียว
What new
การที่ผมออกเป็น Steam Boots อะมันได้เลือดแล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตีแต่ว่าตัวนี้มันไม่เน้นโจมตีอยู่แล้วผมก็เป็นรองเท้าได้แหละมาวิ่ง เพราะว่าเลือดกับ mana เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาจากรองเท้านั้นครับผมเราเอาจากไอของที่เราออกมาก็ได้ ไอคอนเนี้ย
You die.
ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เลยไอ รองเท้า Steam Boots เพราะว่ารองเท้า Steam Boots ผมคิดว่ามันเหมาะกับการ
Through my nerves.
ตัวที่ต้องใช้ตีมากกว่ามันเพราะมันเพิ่มการโจมตีไงเพิ่มความเร็วในการโจมตีว่าเราไม่ได้ต้องต้องการโจมตีอ่ะก็บอกแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมก็ค่อยทำ damage ไปเรื่อยๆจนถึงสี่ร้อยเยอะสุด
What new dark place
แต่ว่าใครมันจะบ้ามาอยู่ตั้งนานวะ มันต้องมี <laughs> เดินกันบ้างแหละยกเว้นไม่โดน stun อะไรอย่างงี้นะ
My power grows.
โอเค ulti มันก็รีค่อนข้างไวนะผมว่าแต่ว่าระยะมันค่อนข้างใกล้ไปหน่อยอ่ะถ้ามันแบบเอ้ย เดี๋ยวโมตาบนเอ้ยเอาดิเอาดิ เรียบร้อยหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าโอ้โหสวยมาก combo combo นี่ครับผมไอ้นี่ก่อนเอ้ยวิ่งไม่ทันว่ะ เฮ้ยใครมี blink มี blink แล้วเหรอผมได้ skill สองมาแล้วตอนนี้
Opportunities will not
ผมว่ามันเดินทางนี้แน่เลย แล้วก็น่าจะเดินมาทางนี่ ฮุกโดนเรียบร้อยได้เวลด้วย อิสตีเวกันเบดกันเล็ดได้นี่แล้วว่ะ พี เค แล้วว่ะ
Soon I will know what mortals have
สวยงามมากครับผมเนี่ยถ้ามีคนยืนล่อให้อ่ะ ulti มันจะเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะ แบบอีกฝ่ายไม่ไหวตัวทานเนี้ยเฮ้ยกำลังบวกบวกมันให้บวกดีบวกดีว่าบวกดีว่าเฮ้ย riftwalker ไปจากไหนอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับผมก็เป็นช็อตเซอร์ไพรส์ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียว ก็เคลียร์ creep ได้ไวมาก นะสำหรับ skill สองแช่ existence แบ่งปันการมีชีวิตอยู่อันนี้ผมเดา ถ้าใช่ก็น่าจะใช่แหละมั้งถ้าผมจำศัพท์ไม่ผิดนะครับ
In safe places.
แล้วเหมือนจะมี ulti อ้าวยังไง อยากตีบ้านอะ อยากตีบ้านเนี่ย เฮ้ยนี่ก็ใจถึงเกิน ก็ถ้าตีไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งติด slow เข้าไปอีกครับผมสำหรับ skill สองแต่ผมยังไม่ได้ใช้ไงตะเกีย
Knowledge is not
เพราะว่าไม่น่าจะตายหรอกมั้ง มันเพิ่มแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองสูงสุดอะซึ่งต้องตีด้วยนะต้องทำ damage ด้วย ต้องได้รับความเสียหายอะอีกฝ่ายที่โดน skill เนี้ยมันถึงจะ ค่อยๆติด slow ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค
I need to
เดี๋ยวผมดูก่อนว่า item ต่อไปผมจะออกอะไรดีตอนนี้เลือดผมก็มี mana ผมก็พอมีละ
What new wisdom will this
ก็เป็นได้หลายอย่างนะครับจะออกเป็นแท็บเล็ตก็ได้ออกเป็น Hex ออกเป็น Hellflower แต่ผมว่า Hellflower เกมนี้น่าจะตอบโจทย์กว่ามั้งหรือว่าเพราะว่ามันทำให้ผมมีโอกาสได้โจมตีเขาด้วยไงตายอยู่แล้วกันเบดคนเดียวก็ตายแล้วกันกันเล็ดกันเล็ดยังไงก็ตายครับผมไม่ก็ไม่รอดปุ้มเนี่ย เรามาเอาเวลอาศัยเอาเวลไว้เฉย เกรียนมาก ปะ จริงๆถ้า skill สองมันเป็น skill หมู่ผมว่ามันโกงมากนะ หรือว่าหมู่อยู่แล้ววะมันเป็น skill เดี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวลองใช้แต่คลิปไม่ได้ด้วย อืมมันไม่มันไม่ใช่ skill หมู่อ่ะ ถ้าเป็น skill หมู่จะโคตรโกงเลย ประเด็นคือมันไม่ใช่ เฮ้ยเหมือนจะมีการบวกไปบนคนหนึ่ง มามามา รอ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  ไปไปแหลมเลยก็ได้เดี๋ยวซ้อนอยู่ มี ulti อยู่เฮ้ยผมเอาคาดาฟ้าดีกว่าใช่ใช่ เอาคาดาฟ้าดีกว่า ลืมลืมลืม โหอันนี้ผมก็ไม่ต้องหน้าเข้า ulti หรอกมั้งก็ตายอยู่แล้วอ่ะ ผม skill หนึ่ง skill สามก็ตายแล้วถ้าเขาบวกเงี้ย แต่ไม่มีคนมาซ้อนเดอะดาร์กจริงๆนะ ผมคิดว่าจะมีคนเอาต่อไปบวกตรงกลางกัน
Opportunities will not
ออกคาถาฟ้าดีกว่ามาดูได้ว่าจะเป็นออร่าได้ยังไง แล้วก็ จะโหดแค่ไหนเดี๋ยวผมลองออกให้ดูโหแล้วมีการบวกครับผมเลือดไม่มีกันเลยอีกทีมเสร็จดิ เสร็จปะเนี่ยตู้มเรียบร้อยหนึ่งตัวเอ้ย skill ไปทำไมตายอยู่แล้ว
Will not
มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
Knowledge is not gained by staying in safe places.
เหมือนจะเห็น The Dark Lady ครับผมแล้ว skill สองผมเวลเต็มแล้วไงตอนเนี้ย เนี่ยครับผมมันจะยิ่ง slow แต่ผมโดนใบนี่ประเด็น โอ้โหเหมือนเขาจะรู้หรือเปล่าไม่รู้หรอมันฆ่าคนเดียวยากนะผมว่าตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่ค่อยมี skill ที่แบบ stun แบบชัวร์ๆมันเป็น skill ที่ทำ damage เป็น เอ โอ อี หรือว่า Area of Effect หมดเลยอ่ะ เป็น skill หมู่กับทุก skill ยกเว้น skill สองซึ่ง skill สองมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าจะเปลี่ยนเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะมีการรีเมคแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นตัวนี้สักเท่าไหร่เลยเนี่ยเอาจริงๆนะเป็นฮีโร่ที่ concept มันดีมากเลยนะแต่มันไม่ค่อยเก่งอ่ะมันไม่เก่งเหมือนตัวอื่นนะอย่างเช่นพวกโคนอนเงี้ยหรือว่าตัวที่คนเล่นกันเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังบ่นอยู่ตัวที่คนเล่นกันเยอะอย่างพวกอะไรมอยล่าอย่างเงี้ยอย่างโกงเลย
I need to see more.
ถูกว่า อ้อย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 เรียบร้อย โอ้โห มันยังทิ้งไอ้นี่ไว้อีกเว้ย ยังไงโดนหรือเปล่าน่าจะโดนนะน่าจะโดนน่าจะโดนนะไอ้โดนไอ้นี่ด้วยนี่หว่าดีดี เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าอีกทีเดียวอีกตัวโอ้โหไป slow ไอ้นั่นนี่หว่า ผมไม่ได้ slow ฟินไว้นี่หว่าอยู่ไหนวะนี่ไงอยู่นี่อ่ะแล้วยังมีการหันมายิงครับผม skill สองใบ Share of Existence ตายเรียบร้อย
Press on.
โอเคใกล้ได้คาราฟ้าแล้วขาดอีกกี่บาทวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเก้าสิบบาท
Power is all important. Without power,
ค่อนข้างเร็วพอสมควรครับเกมนี้ทีมเรานี่ฮีโร่ทีมเราดีอ่ะผมว่า
what new
ฮีโร่อีกฝ่ายเขาเป็นตัวพวก carry ซะเยอะอ่ะดูแล้วอ่ะฮีโร่เรานี่ตัวเดินเกม gank สบายผมยิ่งมีตัว combo กับผมเนี้ยยืนถ่วงเวลาให้ผมหน่อยนิดนึงให้ผมใช้ skill ใช้เวลาในการไล่ ulti หน่อยนี่มันจะเล่นง่ายมากๆผมแล้วยิ่งเป็นโหมด ซี เอ็ม เงี้ย ยิ่งเราได้เปรียบช่วงต้นเกมมากเท่าไหร่ช่วง late game ก็จะยิ่งได้เปรียบขึ้นไปเท่านั้นเพราะว่ามันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เออมันไม่ต้องฟาร์มอะไรมันฆ่าได้ฆ่าแล้วฆ่าอีกฆ่าแล้วฆ่าอีกความแตกต่างมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าตายทีเดียวเนี้ย เงินหายพันห้านี่เงิบได้เหมือนกันนะให้อีกฝ่าย carry ได้ไปอ่ะ เออเช่นเดอะดาร์เงี้ยสมมติว่ายิ่งเราฆ่าเยอะเราก็จะยิ่งมีค่าหัวเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าเขาฆ่าเราได้เขาก็จะได้รับค่าที่ค่าหัวเราไปได้เริ่มงงก็จะช่างเถอะมามาต่อ เหมือนจะลดแค่ cooldown แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเวลา stun มา
Staying in safe
โอเคผมมี ulti แล้ว แล้วฮีโร่ตัวนี้มันเป็นฮีโร่สายป้องกันผมว่ามัน work มากเลยนะ def บ้านเงี้ยเวลาที่
Mystery to
อีกฝ่ายมาขึ้นบ้านเราอ่ะเราใช้ ulti ไปปุ๊บ
I need to
แล้วดึงเขากลับมาบ้านเรานี่โคตรโกงอะนะ เรียบร้อยเอ้แต่ผมไม่ดึงกลับมาดีกว่า เนี่ยผมเดี๋ยวรอดูมันจะมีมันจะมีเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีให้กดใช้ต่อแต่ผมไม่กดไงผมไม่รู้จะกดทำไมอ่ะ <laughs> ว่าทีมเราตรงนี้กดมามันก็ ไอ้รูปขบวนเสียหมดอะดิ เนี่ยผมว่า ulti ได้แบบสบายๆมีเพื่อนยืนชนให้ แต่ถ้าสมมติว่าทีมเรามีแต่ตัวอินอินหรือว่าตัวที่มันเอจีเอจีเงี้ยที่มันไม่มีเลือดเท่าไหร่อ่ะไปก็ตายแล้วอ่ะ อันนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะผมผมคิดว่านะ ต้องเป็นตัวที่หนาๆสักตัวหนึ่งเช่นกันเลดเนี้ยโอเคได้อยู่ถึกอยู่ ยืนได้พอสมควร ล่ออีกฝ่ายให้โดน ulti หรือโดน skill ผมจนครบ
I must correct it.
โอเค
Your existence is held in the palm of my hand.
Engineer นี่ก็ระเบิดจัง ก็แง่ดิมันเป็นตัวระเบิด ไม่ให้ระเบิดจะให้ทำไงวะ
Safe places.
เอาเดียวดิ โดนปะวะ เฮ้ยแต่มันนั่น โอ้โห โอ้โห เฮ้ยลากมาระเบิด ลากมาระเบิด เหมือนจะรู้ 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 ไม่กล้า ไม่กล้า มันอยู่ได้แค่สี่วิเอง แต่ว่า cooldown มันแค่สิบวิเองด้วยไง มันก็ฟินฟินไอ้ win win กันไป ฟินฟินนี่มันคนละเรื่องแล้ว <laughs> ฟินนี่ต้องเอาไว้ใช้กับเวลาที่มีความสุขอะไรเงี้ย เอ้ยแต่อีกฝ่ายคอนแล้วเหรอ ก็มันก็ไม่แปลกครับผม เพราะว่า ซี เอ็ม มันเกมมันขาดง่ายไปหน่อยนึง แต่จริงๆ normal มันก็ขาดแหละ ถ้าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรที่ฟาร์มอะไรเงี้ย เดี๋ยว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  ต้องฆ่าหน่อยแล้วโหแต่มันคีบตายหมดแล้ววะ มันเห็นผมมะเนี่ย ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสัจธรรมอยู่แล้วครับผม ถ้าเขาเห็นเราเราก็ต้องเห็นเขาด้วย เอ้ยชิบหาย ไม่โดนอะไรเลย โอ้ไม่ได้ใช้ไอ้ความสามารถของ ulti ที่อุตส่าห์ซื้อมาเลยเนี่ยธนาฟ้าเนี่ย มันไม่เหมาะกับการใช้เลยอ่ะ ไม่น่าออกเลย ผมว่าคาราฟ้าถ้าจะออกให้ดีมันควรจะออกตอนที่แบบอารมณ์ประมาณทีมเสียเปรียบแล้วกำลังอีกฝ่ายขึ้นบ้านอ่ะ อันนั้นน่ะโอเคอยู่ แต่ถ้าออกแบบอย่างเงี้ยไม่ควรออกไปออกเฮกหรือออกเป็นใบ อันนี้ผมว่าโอเคกว่าฮิวรีมานาอะไรเงี้ย ดีกว่าเยอะเลย ดีกว่ามาออกไอ้คาราฟ้าในสถานการณ์อย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวดูออร่ายังไม่เห็นเลยเอ้า จบแล้วอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมวิธีการเล่นอาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นยังไงวะออร่าของมันปึ๊บอ๋อจะมีออร่าตรงนี้ แล้วก็มีตรงหัวใช่ป่ะเนี่ยแวบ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 โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับฮีโร่ Riftwalker นะครับ ก็ลองไปหัดเล่นกันดูได้ครับผมก็ประมาณนี้แหละ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้ครับบ๊ายบายครับไปจ้าไปจ้าบ๊ายบายยูฮู บายแจ้ ตูม